หนองเสือพิทยาคม ถิ่นที่อบรมเพื่อเยาวชนก้าวไป
โรงเรียนหนองเสือพิทยาคม เป็นสถานศึกษาขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 ตั้งอยู่ ณ หมู่ที่ 8 ตำบลวังประจบ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก โรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีเขตบริการครอบคลุม 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหนองเสือ บ้านสักใหญ่ และบ้านสะพานสอง ประชากรในชุมชนส่วนใหญ่มีพื้นเพมาจากอีสาน มีวัฒนธรรม ภาษา และประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจน
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณเขต
มาแห่บั้งไฟครับ มันเป็นประเพณีของทางภาคอีสาน การแห่บั้งไฟคือบุญโฮมก่อนที่จะจุดบั้งไฟครับผม เป็นความเชื่อขอฝนครับผม
โรงเรียนจึงทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ ที่เคารพความหลากหลายทางวัฒนธรรม และส่งเสริมให้นักเรียนเติบโตอย่างภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเอง ปัจจุบันบริหารโดยนางตรีรัตน์ เชียงทอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองเสือพิทยาคม โรงเรียนดำเนินการจัดการศึกษาโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม และมีทักษะชีวิตที่จำเป็น ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นส่งเสริม และพัฒนานักเรียนสู่ความเป็นเลิศ ด้านวิชาการและวิชาชีพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อยกระดับสถานศึกษาสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนมีอัตลักษณ์คือ มีวินัย ยิ้ม ไหว้ ทายทัก รักสุนทรียภาพ และมีเอกลักษณ์โดดเด่นคือ โรงเรียนดี สุนทรียภาพเด่น เน้นจริยธรรม นำทักษะ โรงเรียนหนองเสือพิทยาคม ดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีสาระสำคัญของการดำเนินงาน ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนหนองเสือพิทยาคมมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม และทักษะชีวิตอย่างสมดุล โดยยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้วยการวางแผนรายบุคคล จัดสอนเสริม และติดตามผลอย่างใกล้ชิด ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการที่ชัดเจน ทั้งด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ คำนวณ และการสื่อสาร ควบคู่กับการพัฒนาสมรรถนะสำคัญ เช่น การคิดแก้ปัญหา การสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยี ผ่านกิจกรรม Active Learning ที่หลากหลาย พร้อมทั้งปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เช่น วินัย ความรับผิดชอบ และจิตสาธารณะ ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง ชุมนุมจิตอาสา และการบูรณาการคุณธรรมในรายวิชา ควบคู่กับการส่งเสริมทักษะชีวิต สุขภาวะ และความปลอดภัยทางเทคโนโลยีอย่างรอบด้าน มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมชัดเจน พร้อมนโยบายและแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับเป้าหมายการเรียนรู้ และบริบทชุมชน ผู้บริหารแสดงภาวะผู้นำทางวิชาการ ควบคู่กับการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ITA โดยมีคะแนนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และผ่านเกณฑ์ประเมินสถานศึกษาปลอดภัย 32 ตัวชี้วัด จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก การบริหารของโรงเรียนหนองเสือพิทยาคม เน้นการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการ ผู้ปกครอง และชุมชน มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน ทั้งวิชาการ วิชาชีพ และทักษะชีวิต
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสีสาย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาลงแขกดำนาที่โรงเรียนหนองเสือพิทยาคมนะครับ นี่คือบรรยากาศในการดำนาครับ
เขานั้นมันวินเทจ อ้ายมันเกษตรกร เจ้าจั่งบ่ออนซอนคนนอนเถียงนา เขาพาเจ้าไปเดินห้าง อ้ายสิพาย่างไปเล่นท่ง
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เปิ้นพาให้นาแต่น้อย อยากเฝ้าใหญ่
ครูได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรม และ PLC เพื่อออกแบบการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข พร้อมระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่สนับสนุนทั้งการจัดการเรียนรู้และการบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนหนองเสือพิทยาคม พัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ โดยออกแบบหลักสูตรและแผนการสอน ที่เน้นสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ตามแนวทางของหลักสูตรแกนกลาง กิจกรรมการเรียนรู้ มุ่งเน้นการคิดวิเคราะห์ การปฏิบัติจริง และการเชื่อมโยงกับชีวิต ผ่านโครงงานอาชีพ Active Learning และ Unplugged Coding ที่ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ครูใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในห้องเรียนและจากชุมชน พร้อมจัดการชั้นเรียนเชิงบวก
Sing it now. Hey, hey, hey. Jump. Jump. Yeah. Let me see you jump. Ladies and gentlemen, please give it up for J Balvin.
ส่งเสริมการยอมรับความแตกต่าง และการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ การประเมินผลเรียนรู้มีความหลากหลาย นำผลไปใช้ปรับแผนรายบุคคล และติดตามพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนส่งเสริมการพัฒนาครูผ่าน PLC และการนิเทศภายในอย่างสม่ำเสมอ ก่อให้เกิดนวัตกรรมการสอนที่ตอบโจทย์ผู้เรียน จากความมุ่งมั่นพัฒนาจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ทั้งระดับปฐมวัยและประถมศึกษา สะท้อนถึงคุณภาพการเรียนรู้และทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 อย่างชัดเจน โรงเรียนหนองเสือพิทยาคม มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ควบคู่กับการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบและยั่งยืน เป้าหมายสูงสุดของเราคือ การพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ มีทักษะชีวิต และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข